โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปรวม7 trick ในโหมด 4v4 นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยขอกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าผมจะลงคลิปไหนไปเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าพี่ขอ trick ในโหมด 4v4 หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็จัดให้ในคลิปนี้เลยละกันนะครับก็ขอพูดเรื่องนึงนะครับเรื่องที่ผมหายไปประมาณ2วันนะครับซึ่งตอนแรกเว้ยผมจะลงคลิปนะครับในวันพุธปกติเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเน็ต 3BB ของผมเนี่ยนะครับมันเชื่อมต่อไม่ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับคือตอนแรกอ่ะมันก็เล่นได้ปกติเลยนะครับแต่พอมาประมาณช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นแหละนะครับก็คือเน็ต 3BB อ่ะผมใช้ไม่ได้เลยเว้ยเลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ไม่สามารถลงคลิปได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกชมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอประมาณ 2,000 ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในโหมด 4v4 นะครับซึ่ง 4v4 เนี่ยมันทำง่ายนะครับผมแต่ว่าเอาตรงๆมันเจอด่านยากเว้ยผมเลยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานในการทำคลิปนะอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะครับแต่ขอประมาณ 2,000 ไลค์ละกันนะครับส่วนใครเนี่ยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับหรือว่า 4v4 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนลุยโอเคครับผมผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ 99 Shop นั่นเองนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยนะครับเพียงแค่คุณเติมเงินเกิน100 บาทเนี่ยนะครับก็เพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 16% เลยนั่นเองนะครับแถมเว็บนี้เนี่ยนะครับยังสามารถนำคูปองมาแลกเป็นเพชรได้อีกอ่ะโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะคิดดูดิสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยสุ่มได้คูปองนะครับก็สามารถนำมาแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับสามารถนำคูปองเนี่ยมาแลกเป็น ID Free Fire ได้1 ID เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ20,000 คูปองเนี่ยสามารถแลกได้ถึง 100,000 เพชรเลยนะโหสำหรับกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับสุ่มท่าปักธงสุ่มเพชรนะครับแล้วก็สุ่มของ rare หายากด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทางด้านของ skin ปืน rare นะครับกดไปเลยนี่นะครับก็จะมี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับ AK Blue Flame SCAR Megalodon แล้วก็คาตานะ S ด้วยนะแล้วก็จะมี MP40 คอปบ้าซองยาว EVO รวมไปถึงซองควงไซตามะด้วยนั่นเองนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะใช้เพียงแค่10เครดิตเท่านั้นนะครับผมก็ได้เติมมาประมาณ250เครดิตนะครับเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูดีกว่าครับว่าจะได้อะไรบ้างนะส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้คาตานะ S มากกว่านะครับถ้าได้ก็โอ้โหโคตรจะดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยดีกว่าครับครั้งแรกของเราลุยจะได้อะไรนะโอ้โหได้5คูปองว่ะนี่นะครับคูปองที่เราได้เนี่ยก็สามารถนำไปแลกเป็นเพชรได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าเป็น ID ก็ได้นะไปต่อกันเลยครับทุกคน
ขอคาตานะเอสขอคา
ฮะเฮ้ยได้สกาเป็นการโลดอนว่ะทุกคนนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปติดต่อรับได้ที่แฟนเพจเลยนั่นเองนะครับเป็นไงใจจริงอยากได้คาตานะ S แต่ว่าเราได้สกาเมกาโลดอนก็ถือว่าคุ้มนะถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะสำหรับ trick แรกในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick แรกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของหอนาฬิกานะครับซึ่ง trick นี้เราจะสามารถทำเพื่อไป cover เพื่อนได้เว้ยท่านผู้ชมแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยนะครับผมต้อง ยืนแข็งนิดนึงนะครับคือถ้าเขาไม่แข็งเว้ยเขาจะดาวแล้วเราจะไปช่วยเขาไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วเกมเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียเปรียบไปทันทีนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมวิ่งมาที่บ้านแม่มดหลังนี้นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้เฮ้บจากนั้นก็ให้เรานะครับผมค่อยๆกระโดดนะ เอาโดดขึ้นตรงนี้ฝึบจากนั้นเนี่ยนะครับผมให้เรากระโดดขึ้นตรงสลิงตรงนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราโดดขึ้นบนหลังคานะ โอเคจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถมายิงโคบเพื่อนได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนเราต้องแข็งนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เอาเฮ้ยโอ้ยเพิ่งพูดไปหยกๆนานเรียบร้อยเป็นไงล่ะพอเพื่อนเราไม่แข็งเนี่ยนะครับเราก็จะเสียเปรียบเว้ยชิบหายละ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย โหไอ้นี่ก็กดเฮลมีอย่างเดียวเลยว่ะ ดาวหนึ่งไม่เป็นไรผมเก่งอยู่แล้วครับ 1-4ไม่ถือว่าลุม ยังได้อยู่จังหวะนี้ เรียบร้อยเหลือ2ซ้ำไม่ได้ เฮ้ยดาวเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วเฮ้ยผมลืมซื้อระเบิดมา what the fuck จบกันเอาไงดีทีนี้โอ้ชุบได้ด้วยชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอ้ชุบกันหมดเลย เอาผมลืมตั้งไอวอ สำหรับ trick ต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านของหอดูดาวนะครับซึ่ง trick เนี้ยเราต้องใช้ ice wall ประมาณ1ลูกนะครับผมถึงจะสามารถทำได้นะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมซื้อทางด้านของ ice wall นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยครับผมมาตั้งตรงนี้ประมาณนี้เลยครับจากนั้นก็ให้เราขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรากระโดดขึ้นบนนี้จากนั้นก็ให้เราวิ่งกระโดดนะครับ เฮ้ยผมพลาดโอเคก็โดดขึ้นตรงนี้นะครับ ดาวหนึ่งแล้วก็ให้เรากระโดดนะเฮ้ยมันโดดไม่ติดอะไรของผมวะเนี่ยโอเคโดดฟึบ ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะสามารถขึ้นมาซุ่มยิงได้แล้วนั่นเองนะแต่ว่าเราก็ต้องระวังซ้ายขวาด้วยนะครับผมเผื่อศัตรูเนี่ยเข้ามาตุ๋ยเราอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอ้ไม่เข้าหัว ดาวหนึ่ง เรียบร้อยดาวสองเอ้ยเอา ice wall หายพอดีคือเราต้องเช็ค ice wall ด้วยนะครับว่ามันจะหายตอนไหนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะไม่โดนตุ๋ยหลังว่ะเอาไม่มีเอาหายไปไหนอะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่ดาวโอ้โหโคตรเจ็บเอาละฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ระเบิดของเราฮะโยนไปครับจังหวะเอ้า ไม่โดน อีกเม็ดนึงเอ้าไม่อยู่ไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นตรงนี้อยู่เลยนี่เฮ้ยนี่ไง เยดอไฮไลท์ไปไงอ่ะ ต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็น trick ที่3ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่3เนี่ยก็จะเป็น trick เอาไว้ cover เพื่อนนะครับแล้วก็ข้อดีของมันคือไม่จำเป็นต้องใช้ทางด้านของไอโซเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วนะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกระโดดขึ้นตรงรั้วนี้จากนั้นก็วิ่งกระโดด แบบนี้เลยนะครับผมเราก็จะสามารถมาซุ่มยิงนะครับผมหรือว่ามา โคบให้กับเพื่อนได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับข้อดีของ trick นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ว่าทำง่ายนะแต่ว่ามันสามารถ cover ให้กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องระแวงนะครับผมว่าศัตรูเนี่ยเขาจะเข้ามายิงเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นเราแน่นอนนะเพียงแต่ว่าเราต้องเช็คหลังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับศัตรูเขาอาจมาตุยหลังเราได้นะก็ให้เราเนี่ยเช็คหลังด้วยนะครับคือถ้าศัตรูเขายืนเนี่ยเราก็สามารถยิงได้นะครับเพื่อโคบให้กับเพื่อนอารมณ์ประมาณนั้นนะ วิ damage ถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับ FAMAS X นะครับผม ดาวหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เนี่ยคือศัตรูเขาจะไม่เห็นเราเว้ยท่านผู้ชมโคตรฟรีบอกเลย เอาเฮ้ยดาวอย่าบอกนะว่า ตัวสุดท้ายแล้วเฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเรียบร้อย สำหรับ trick นี้เนี่ยนะครับผมให้เราซื้อ ice wall มาประมาณ1ลูกนะครับผมสำหรับ trick นี้เนี่ยเราจะเอาไว้ cover เพื่อนหรือว่าจะเอาไว้ซุ่มยิงศัตรูก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงในการทำด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยศัตรูเขาอาจจะยิงเราตายก่อนที่เราจะทำได้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คิดดีๆก่อนทำแล้วกันนะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมตั้ง ice wall ประมาณนี้จากนั้นก็ให้เรากระโดดขึ้นตรงป้ายนี้นะครับเนี่ยก็คือเราต้องทำให้มันเร็วๆนะครับเนี่ยถ้าเห็นปะคือถ้าร่วงปุ๊บเราก็อาจจะโดนยิงก่อนได้ <laughs> ไปก่อนละกันเกือบตายเอาตรงๆป่ะคือถ้าเมื่อกี้เขายิงหัวคมเนี่ยผมตายไปแล้วนะครับผมพลาดไม่ได้เลยเว้ยแม้แต่เสี้ยววินะครับผมสำหรับ trick นี้นะ เอาเฮ้ยชิบหายละเพื่อนดาวสรุปแล้วผมจะได้ทำเพื่อมา cover ให้เพื่อนจริงป่ะเนี่ยเฮ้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 ยเห็นหัวโผล่ๆว่ะท่านผู้ชม ดาวหนึ่งนะครับเฮ้ยเสียงข้างๆผมเลย เอาเฮ้ยไม่เข้าหัว ชิบหายละเขารู้แล้วว่าผมอยู่บนนี้น่าจะหยาบนะครับผมบอกเลยแต่ว่าก็ไม่หวั่นนะครับ เรียบร้อย ขอหัว ขอหัวโอ้โหดาว2ชิวๆอะครับเฮ้ยข้างหน้ามีอีกตัวนึง เฮ้ยไม่เข้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็เก็บไป3แล้วนะมาดูกันว่าผมจะเก็บได้4ตัวหรือเปล่านะครับ เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อย4หัวชิวๆละกัน ต่อมาก็เป็น trick ที่5ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่5เนี่ยผมแนะนำให้ทำในโหมดเกาะสวรรค์ใหม่นะครับคือเกาะสวรรค์เก่าอ่ะก็สามารถทำได้แหละแต่ว่ามันวิ่งค่อนข้างที่จะไกลกว่าเกาะสวรรค์ใหม่นะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งออกมาข้างหลังตรงนี้เลยนะก็ให้ท่านผู้ชมวิ่งไปไอตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เอาตรงๆว่าลืมนั่นแหละนะครับทางด้านของเกาะสวรรค์ใหม่เนี่ยนะครับมันจะวิ่งใกล้กว่าเกาะสวรรค์เก่านี่ท่านผู้ชมเห็นคนปะ เรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของเกาะสวรรค์ใหม่เนี่ยนะครับพอมันวิ่งใกล้กว่าแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะไวกว่าในการดักศัตรูนะครับผมแล้วศัตรูเขาก็จะไม่รู้ด้วยนะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างที่จะใกล้มากๆเว้ยท่านผู้ชมจุดนี้คือจุดดักได้ดีพอสมควรเลยนะครับสามารถลองนำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปทำกันได้นะเอ้าแล้วทำไมเพื่อนเราโดนตุ๋ยหลังงั้นวะน่ะเอาเป็นว่าเราดักตรงนี้ก่อนสักหน่อยก็ได้นะ เอาเฮ้ยไม่ระวังเลยเอาเป็นว่าดาว2แล้วนะเหลือผมแค่2คนนะครับ เรียบร้อยคือจุดนี้มันดีมากๆเว้ยท่านผู้ชมผมบอกเลยนะสามารถลองนำไปทำกันได้นะครับ เออ อ้ำหมดตี้ชิวๆอะครับน้องๆสำหรับ trick ต่อมาเนี่ยนะครับผม trick นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ice wall เลยนะครับโคตรจะง่ายแล้วก็ดีมากๆเพียงแค่เราเจอทางด้านของเกาะสวรรค์ใหม่แล้วก็ด่านนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เราวิ่งมาข้างหน้าตรงนี้จากนั้นกดนอนไปเลย เรียบร้อย นี่เป็นไงคือเราเนี่ยนะครับผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเขาก็ออกมาให้เรายิงดื้อๆเลยนะคือจุดนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับมันเป็นจุดมุมบั๊กอะพูดง่ายๆนะครับ แล้วตัวนี้เขาไปอยู่อะไรบนหลังคาวะนะเฮ้ย <laughs> เหมือนเขาจะโยนนั่นน่ะยิงโคตรจะฟรีนะสำหรับจุดนี้นะครับ โอ้โหยิงไม่โดนด้วยว่ะก็คือจุดนี้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับผมระวังขวากับระวังหลังแค่นั้นก็พอเลยนะแค่นี้เราก็สามารถยิงฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับคือเขาไม่สามารถยิงเราโดนได้อะจริงๆนะสำหรับทริคนี้นะก็สามารถลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ Easy motherfucker วู้ฮู้สำหรับ trick สุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมซื้อ ice wall มาจำนวน1ลูกนะครับคือเกมเนี้ยมันเป็นเกมเร็วเว้ยท่านผู้ชมคือผมเจอตี้ตึงนะครับผมต้องรีบทำ trick เลยละกันนะก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมรีบวิ่งขึ้นมาบนบ้านหลังนี้เลยนะครับบ้าน2ชั้นนะ trick นี้มันจะสามารถขึ้นไปบนหลังคาได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับงงไหมก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมมาตั้ง ice wall ตรงนี้ครับจากนั้นก็ให้เราวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะครับตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นหน้าต่างนะนี่เราจะสามารถซุ่มยิงได้เลยนะเฮ้ยมีตัว เรียบร้อยดาวหนึ่งนะครับ เนี่ยคือจุดนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆเว้ยท่านผู้ชมสามารถแบบรีบขึ้นมายิงคนได้นะมาแบบโคบให้เพื่อนได้โคตรจะดีนะครับ เรียบร้อย โอ้โหมุมนี้โคตรจะได้เปรียบนะครับโหตีเขาโคตรตึงเว้ยท่านผู้ชมผมเลยต้องรีบทำ trick นะเฮ้ยเขาอยู่ข้างในโอ้โหมันยิงไม่ได้อะ อุ้ยจุดนี้ดีจริงๆนะท่านผู้ชมสามารถลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับเพียงแค่ว่าเราเนี่ยต้องตั้ง ice wall ให้มันเร็วๆหน่อยนะครับผมประมาณนั้นเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำ trick ในโหมด 4v4 หรือทำ trick ในโหมดโซนฟรีสไตล์เนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอประมาณ 2,000 ไลค์ก็พอนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบุยบุยครับผม
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stamps. New hoes, 10 toes, new guac in the Benz, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting.